สวัสดีจ้าทุกๆคน วันนี้พา
Wow.
พ่อปู่กับ แฟน
Wow, store fisk.
มาตกปลาจ้า ตกปลาน้ำจืด มาดูว่าจะได้ไปกี่ตัว สั่งแกว่าเอาตัวใหญ่ๆ แกหัวเราะใหญ่เลย ถ่ายให้ดูวิวรอบๆจ้ะ ตรงนี้เขาก็จะมีให้กางเต็นท์นอนด้วยจ้า ตรงนี้ ตรงนี้แหละ ตรงเนินนั่นน่ะ แล้วก็เพราะว่าเขาจะมีห้องน้ำให้ด้วย มีห้องน้ำ ห้องน้ำ ตอนนี้มาอันที่ที่สองจ้ะ ตอนนี้ภาคลาวเด้อจ้ะเด้อ ภาคไทยบ่ถนัด นี่ก็จะมีอันแพะกับแกะ เขาเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะตรงนี้นำ แล้วก็จะมีหม้องอันบ้านพักสำหรับเจ้าของอยู่นี่นำ
แม่
Ja, der ser du dem på. ตรงนี้ก็จะเป็นโซนอาบน้ำ โซน โซนเล่นน้ำจ้ะ
Omsverma, ja.
ตรงนี้
Der er noen folk oppi her.
แล้วก็จะมีหม้องให้อัน
Privat eiendom.
นี่ นั่งเล่นแล้วก็ย่างนั่นย่างนี่กิน นี่ก็จะเป็นอันบ้านพักตากอากาศ
อันนี้ก็ บ้านคน
ของเจ้าของเพิ่น
ไม่ใช่บ้านหรอก บ้านพักตากอากาศ
ขอขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันจ้า จากลุงย้อนกับป้าออจ้า อย่าลืมกด Subscribe ให้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณจ้า